Samsung Galaxy Note 20 Plus เตรียมใช้กล้องหลังความละเอียด 108 ล้านพิกเซล มีเลนส์ Periscope ซูมไกล 50 เท่า ใช้ชิป Exynos 992 ให้แรมจัดเต็ม 12 กิก พร้อมจอ 120 Hz Samsung Galaxy Note 20 Plus เตรียมใช้กล้องหลังความละเอียด 108 ล้านพิกเซล มีเลนส์ Periscope ซูมไกล 50 เท่า ใช้ชิป Exynos 992 ให้แรมจัดเต็ม 12 กิก พร้อมจอ 120 Hz เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับว่าที่เรือธงจากทาง Samsung อย่าง Samsung Galaxy Note 20 Series ล่าสุดก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 Plus ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยทิปเตอร์คนหนึ่งครับ ได้เปิดเผยสเปคกล้องถ่ายภาพของ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 Plus ว่าจะมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung Bright HM1 ขนาด1ส่วน 1.33 นิ้ว พร้อมกล้องแบบ Periscope Telephoto ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung Slim 3M5 ขนาด1ส่วน 3.4 นิ้ว รองรับการซูมภาพสูงสุด 50 เท่า ซึ่งหมายความว่าจะตัดฟีเจอร์ Space Zoom ที่ 100 เท่าแบบเดียวกับ S20 Ultra 5G ออกไปครับ และกล้องแบบ Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ISOCELL Fast 2L3 ขนาด1ส่วน 2.55 นิ้ว และอีกตัวเป็นเลนส์ Laser Focus ที่มาแทนที่ TOF ครับ คาดว่า Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 Plus จะยังคงมีดีไซน์จอฝังกล้องหน้าตรงกลางแบบ Infinity O Display เหมือนกับรุ่น Note 10 Series ที่มีหน้าจอขนาด 6.9 นิ้ว มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz พร้อมกล้องหลังในแถบสีดำแบบเดียวกันกับ S20 Series ใช้ชิปรุ่นใหม่อย่าง Exynos 992 ที่ผลิตด้วยบนสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร และใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 865 ตามประเทศที่วางจำหน่ายนะครับ ส่วนแรมให้มาแบบจัดเต็ม 12 กิก พร้อมรอมรุ่นเริ่มต้น 128 กิก นอกจากนี้ยังคงคาดว่า Smartphone ตระกูล Samsung Galaxy Note 20 Series จะยังคงมีกำหนดการเปิดตัวช่วงเดือนสิงหาคมเหมือนเดิมครับ แต่อาจจะจัดในรูปแบบออนไลน์แทนนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ